เรียนสาขาการผลิตอีเวนต์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ 2 ปีได้ทำงานอะไรบ้าง บอกเลยว่าตรึมเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
วันนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับซอนนะครับบอกเลยว่าวันนี้เรามาใน topic ที่ว่าเรียนอีเวนต์ม.กรุงเทพมา 2 ปีได้ทำงานอะไรบ้าง ทั้งงานนอกงานในตรึมบอกเลยว่าประสบการณ์แบบแน่นเอียด เราจะพาไปงานแรกกันเลยนะครับ ก็คืองานแรกที่เราเข้ามาในม.กรุงเทพเนี่ยเป็นเด็กอีเวนต์เนี่ยตั้งแต่ปี 1 ช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราจะได้1โปรเจกต์ใช่ป่ะ1โปรเจกต์เนี่ยก็คืองาน Open House BU 2019 เป็นงานแรกที่เราจะได้ทำแบบลงมือจริงๆ เราได้pitching งานกับเพื่อนกลุ่มอื่นอะซึ่งในสาขาเราตีไปว่าประมาณ 600 คนแบ่งเป็น 20 กว่าคนต่อ 1 กลุ่ม ก็หารกันไปคิดดูว่ามีกี่กลุ่มแล้วแบบเราต้องคิดงาน 1 งานอะเพื่อไปต่อสู้ให้เป็นผู้ชนะที่จะได้คิดงานจริงๆ คนที่ชนะงานเนี่ยจะได้เอาไอเดียเนี่ยไปสร้างงานจริง ๆ แล้วคนที่แบบว่าแพ้ไอเดียเนี่ยจะไปช่วยกลุ่มที่ชนะงานนั่นเองก็คือเรามาสุดท้ายเราก็ไปทำเป็นงานเดียวกันอยู่ดี แต่เราจะหาไอเดียที่ดีที่สุดในการทำงาน มันมีหลายรอบมากทั้งรอบพัฒนาไอเดีย รอบ 10 ทีมสุดท้ายแล้วก็รอบ final เราได้ปุ๊บเราจะมีการแก้ไขปัญหา แก้ไขปรับจุดต่างๆ จนแบบว่าเรามาเป็นงาน Open House BU 2019 ซึ่งกลุ่มเราเนี่ยแพ้นะเว้ย ไม่เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้าย แต่ว่าเรายังได้เป็น Head Staff ซึ่งในงานเนี่ยมีหลาย Head มาก คนที่ชนะงานเนี่ยก็จะแบ่งเป็น Head ต่างๆ มี Head Staff ก็คือเราใช่ปะ Head Production Head Creative Project Manager รอง Project Manager Show Director คือแบบตำแหน่งเยอะมาก ทุกคนมีงานให้ทำแน่ๆ ซึ่งเราเป็น Head Staff ใช่ปะเป็นงานที่แบบว่าเป็น first job ของเราที่แบบเราได้ทำงานอีเวนต์จริงๆอะซึ่งเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากๆ โอเค เราไปงานที่ 2 คืองานล้อมวงหลง BU นี่เป็นงานโปรเจกต์ของรุ่นพี่ จัดที่ลานวงกลมมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตรงคณะนิเทศศาสตร์ ตรงลานวงกลมเนี่ยก็จะเป็นจัดเป็นคอนเสิร์ต แล้วตรงลานด้านหน้านิเทศศาสตร์เนี่ยก็จะเป็น market ใช่ แล้วทีเนี้ยเราก็ได้ไปทำงานรุ่นพี่เว้ย รุ่นพี่ดึงตัวเราไปไปทำงานตำแหน่ง co-MC ก็คือตำแหน่งที่แบบว่าเป็นผู้ที่แบบคอยประกบ MC แบบคอยดูแล เป็น co แบบคอยประสานงานให้กับ MC เช่นแบบใครจะมาติดต่อให้ MC ประสานประชาสัมพันธ์ หรือว่าจะมีdetail ต่างๆ แบบคิวต่างๆ ดูแลไมค์ดูแลสคริปต์เนี่ย เราก็จะดูแล MC เป็นอย่างดี เออ เป็นงาน 1 และงาน 2 เป็นการเติบโตที่ดีของงานเรา คือแบบดีใจมาก ซึ่งงานที่ 3 เนี่ยบอกเลยว่าเป็นงานที่เป็นความภูมิใจมากของปีหนึ่ง คือเราได้ทำงาน Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 10 เว้ย บอกเลยว่าแบบกระโดดดีใจมากอะตอนนั้นแบบหูแบบเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยได้ทำว่ะ คือเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเราอยากไปมากๆ ตั้งแต่เด็กเราเป็นเด็กกระบี่ที่แบบความฝันว่าครั้งหนึ่งต้องไป Big Mountain แล้วครั้งแรกของเราคือได้ไปทำงานเลยอะเราได้ทำงาน MC ตรงประตูหัววัวเว้ย เป็นประชาสัมพันธ์แล้วก็ MC คนไปคัดเยอะมากประมาณหลัก 40 หลัก 30 คนเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเอาแค่ 4 คน ซึ่งเราผ่านอะเป็นอะไรที่แบบภูมิใจมาก ซึ่งแบบว่าด้วยความที่แบบเราเรียนอีเวนต์ก็มีภาษีดีกว่าในการตอบคำถาม เพราะว่าความเป็นเด็กอีเวนต์อะรู้จักอีเวนต์รู้จักการจัดงานรู้จักแบบ detail ต่างๆของงาน ซึ่งเราสามารถตอบคำถามได้ดีกว่า ซึ่งเราก็ได้มานะครับ MC Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 10 บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบรางวัลแห่งปีเลยอะวันนั้นอะแล้ว พอมาเทอมที่2นะครับมีโควิดไม่ได้ทำงานอะไรสักอย่างตืดโอเคเรา skip ไปถึงปีที่2เราตอนนี้เราอยู่ปี2แล้วนะปี2เนี่ยเราได้ทำงาน Event BU Meet from Home ก็คือเป็นจัดงานอีเวนต์แบบเด็กปี2เนี่ยจัดกันเองเลยเว้ยเป็นงานปีอีเวนต์ที่แบบว่ารับน้องของปี1เล่นใหญ่มากมีสตูดิโอมี LED และเราก็เป็น MC อีกทุกคนเป็นงานแรกที่ถือว่าแบบว่าแจ้งความเป็น MC เลยมั้งแบบว่าให้เพื่อนๆสาขารู้ว่าเราก็มีความสามารถตรงนี้งานเนี้ยสนุกมากเป็นงานที่แบบว่าเป็น first แบบของปี1ได้ปี2เป็นงานที่ดีดีดีจริงดีจริงแล้วงานที่2ครับก็คืองาน Music Class Campus Online ทุกคนคือแบบเป็นงานที่แบบต้องจดจำมากๆบอกเลยเพราะว่าเป็นงานทุกคนรู้จักค่าย Music Move ปะค่าย Music Move เนี่ยทำงาน X กับมอเรา แล้วเขา X กับหลายมอมากเลยนะไม่เป็นมอดังๆนั้นคือเราได้ทำงานเราได้เป็น MC ของงานนี้เนี่ยซึ่งเขาก็ติดต่อมาแล้วเราก็ cast MC ผ่านทุกคนคือแบบดีใจมากคืออยากจะโม้ก่อนว่าไองานเนี่ยMusic Class Campus Online เนี่ยเราได้ทำงานกับพี่อิงค์วรันธร Serious Bacon Copter หรือ White Haircut เป็น4วงที่เราชอบมากคือแบบเราก็ฟังเพลงเขาอยู่แล้วและได้ทำงานคือแบบโหคือแบบ energy คือแบบเยอะมากตอนนั้นคือแบบเป็นการที่แบบเราหงอยมาจากโควิดอะซึ่งเราได้อุ้ย <laughs> มึงเข้าใจปะได้ทำงานกับนักร้องที่แบบชอบยิ่งพี่อิงค์วรันธรแบบอยากจะกรี๊ดอะวันที่ได้งานคือเราก็ cast ผ่านแล้วเป็นงานที่แบบว่าเติมไฟแล้วก็เป็นอีกขั้นที่แบบว่าเราได้ทำงานนอกที่แบบดีจริงๆดีจริงๆเป็น MC ของ Music Class Campus Online ซึ่งเราก็ได้แบบว่าได้ช่วยคิดงานของเพื่อนๆด้วยนะแบบว่าคือขอบอกเลยว่าไองานเนี่ยเขาแค่บอกว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้เด็กในสาขาเราเนี่ยไปคิดงานว่าแบบเราจะทำแบบไหนอะไรยังไงซึ่งเขาก็วาง agenda ไว้แล้วแหละแต่เราก็แบบไปช่วยคิดงานจะไป on air เงี้ยก็เดี๋ยวให้เด็กเราไปช่วยเหมือนกันงานต่อไปก็คืองาน Event Master Class ก็คืองาน Event Master Class เนี่ยเป็นห้องเรียนพิเศษที่เราสร้างขึ้นมาเองแบบเราอยากเรียนกับอาจารย์คนไหนเราก็แบบจัดงานเหมือนงานสัมมนาขึ้นมางานนึงมีอะไรจัดอะไรก็ได้แต่เราไปเชิญเขามาซึ่งนี่เป็นงานของเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราไปเชิญพี่จอร์จรับทราบมาเป็นงานที่แบบว่าคือเราตอนมัธยมเราก็ดูเขาไว้แล้วอ่ะช่วงนั้นแบบแกอยู่ VRZO ใช่ป่ะเราตอนเด็กๆอ่ะคือแบบเฮ้ยเราได้แบบ MC ได้สัมภาษณ์พี่จอร์จคือวันนั้นเราก็แบบว่าเตรียมสคริปต์มากับเพื่อน เพื่อนเตรียมสคริปต์มาให้เราก็มาแก้สคริปต์ให้เป็นแบบเป็นเราที่สุดแล้วแบบวันนั้นทำงานแบบกับพี่จอร์จ คือเป็นงานที่แบบเหนื่อยนะเพราะพี่จอร์จเป็นคนที่แบบเก่งแล้ว energy เยอะมากแล้ววันนั้นอ่ะได้คุยกับพี่จอร์จแบบเต็มๆแล้วแบบบางทีเราก็มีคำถามที่เป็นคำถามของเราเองซึ่งมาเติมไฟเราแบบเยอะมากๆได้แนวทางในการทำ YouTube ด้วยดีใจที่แบบได้ทำอ่ะทุกคนสังเกตไหมเราดีใจทุกงานในการได้ทำเว้ยซึ่งต่อไปเนี่ยเป็นอีกงานนึงที่แบบว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเครียดที่สุดในการทำงานมาบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากแล้วเขาเป็นแม่ในวงการอ่ะคือเราก็ต้องเครียดระดับหนึ่งนั่นก็คืองาน Event Master Class เราเป็น MC สัมภาษณ์ป้าตือเว้ยรุ่นน้องปีหนึ่งเนี่ยจัดงานขึ้นมา Event Master Class คืออาจารย์เนี่ยเชิญป้าตือมาให้ทำแล้วให้เราเนี่ยไปเป็น MC เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างใช้สมองเยอะมาก ห้ามเอ๋อห้ามเด๋อห้ามโชว์อ๋องอ่ะ เดี๋ยวป้าตือจะด่าเอา แล้วก็เราต้องใช้ทักษะความสามารถในการแบบดึงคำพูดดีๆ ดึง mindset ทัศนคติของเขาออกมาให้หมด ซึ่งเขาอยากจะเอาออกมาให้อยู่แล้วแต่ในฐานะ MC อ่ะ การเอาป้าตืออยู่อ่ะคือค่อนข้างยาก ต้องทำการบ้านหนักมากก็คือเป็นอีกงานที่แบบว่าดีใจเก็บไว้ในความทรงจำและต่อไปเป็นงานโปรเจกต์ของเทอมหนึ่งก็คืองานนั่งนี่ Market นะครับ ซึ่งงานนี้เราไม่ได้ทำงานเป็น MC งานนั่งนี่เนี่ยคือเป็นเหมือนกับ Open House ปี 2019 เลยคือเราได้โปรเจกต์มา แล้วก็เราก็คิดหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยมาแข่งกัน ซึ่งโจทย์ของนี้ก็คือจัดงานหนึ่งงานที่ลานตรงด้านหน้าของ Future Park เป็นงานที่แบบว่าดีมากสำหรับทุกๆ คน เพราะว่าเป็นงานนั่งนี่คือแบบว่าเป็นงานที่หนึ่งในงานที่จดจำทำงานระหว่างกันของเพื่อนอะซึ่งคนเข้างานประมาณ 70,000 คนเลยนะที่เพจของสาขาแจ้งไว้ เราทำงาน stage ก็คือเป็นคนหลังเวทีที่ run คิวทุกอย่าง ดูแลศิลปิน ดูแล MC ดูแลคิวต่างๆ ไม่ให้ผิดเพี้ยน แล้วก็ให้เข้าล็อกของงานอีเวนต์ใช่ป่ะ ซึ่งงานนั้นเนี่ยเราก็เหมือนเดิมเลย <laughs> ซีเรสเบคอนกับคอปเตอร์ พี่เอิร์ธพัทวรี เป็นงานที่แบบว่าเป็นโปรเจกต์จบที่ดีของเทอมหนึ่ง ซึ่งเราทำงาน stage เราเป็น MC มาแล้วไง เราลองถอยงานมาทำงานหลังด้านหลังของ MC หน่อย เราจะได้แบบรู้จัก detail งานทุกๆอย่าง คือแบบระหว่างจะเรียนจบเนี่ย เราสามารถทำงานตำแหน่งอะไรก็ได้เพื่อเอาประสบการณ์อะทุกคนแบบมันเยอะมาก งานต่อไปนี่ก็คือ Event Master Class นี่ของกลุ่มเราเลยนะ Event Master Class How to คิด เล่าจากจอผ่านงานจริงโดยพี่โจ Senior Manager of Marketing Communication บริษัท GDH และ GDH 559 นี่เราต้องอ่านโพยหน่อย เดี๋ยวกลัวผิด คือเป็นงานกลุ่มเรา ซึ่งเอาตรงๆว่างานนี้เราไม่ค่อยได้คิดหรอกแบบเรายอมรับว่าเราตอนนั้นเราแบบมีปัญหานิดนึง แล้วก็ไม่ได้ช่วยงานเพื่อนเลย แล้วก็โดนเพื่อนด่าแน่ๆตอนนั้นแน่นอน ซึ่งเราทำงานเป็น stage อีกแล้ว ก็ดูแล stage ตรงเวทีทั้งหมดเลย ก็แบบเป็นพี่เขาที่แบบว่าช่วงนั้นเป็นหนังอ้ายคนหล่อลวงที่เอาแบมแบมมาร้องอ่ะ ใช่ใช่เป็นสัมภาษณ์ว่าแบบงานนั้นเป็นยังไงทำยังไงบ้างจัดอีเวนต์โปรโมทงานเนี่ยคือนู่นนี่นั่นคือเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของพี่เขาคือแบบเป็นพี่ที่เก่งมาก คือเราไม่รู้จักได้ไงอ่ะแต่คือเขาเก่งมากจริงๆนะเว้ย
งานต่อไปครับก็คืองานแฟนโทเปีย 2020 ก็คือเป็นงานที่แบบว่ารวมพี่ๆเหล่าซุปตาพวกพี่ไบร์ทพี่วิน พี่เจเจ พี่แบงค์ที่ติดาราหล่อๆ ที่แบบว่าเป็นขวัญใจของสาวๆหลายๆคน แล้วก็ทุกๆคนเขารวมกันแบบมาพบปะของแฟนคลับ แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย และซึ่งเราเนี่ยก็ได้งานจาก contact ของ Big Mountain ใช่เราทำ Big Mountain มาแล้วก็พี่เขาก็ติดต่อในกลุ่มไลน์ว่าแบบใครอยากทำงานแฟนโทเปียไหมเพราะเป็นorganize เดียวกันได้ทำงานของทางแกรมมี่ดีใจมากได้ทำงานเป็น MC ตรงประชาสัมพันธ์ ได้งานได้ตังค์ด้วยนะได้ตังค์ด้วยนะ Big Mountain ก็ได้ตังค์นะ ลืมบอกได้เงินแล้วก็ได้ความสุขอีกงานนั้นคือแบบเป็นทำงานที่ง่ายมาก เพราะแบบ มันด้วยความที่แบบทุกคนเนี่ยเป็นแฟนคลับใช่ไหมทุกคนก็อยากเจอแล้วทุกคนแบบน่ารักมาก แล้วบอกเลยว่าคนนั้นอะคุมงานเราคือใครปะพี่ลุลาใช่พี่ลุลา คุมงานเราคือแบบพี่เขาเก่งมาก very good แล้วก็ไปอีกงานหนึ่งต่อกันเลยอีกไม่กี่วันคืองาน Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 11 เราต่อเลย 2 ปีติดในตำแหน่งเดิมเป็น MC หน้าหัววัว สนุกมาก Big Mountain ครั้งที่ 11 วุ่นวายมากมันมีเรื่องของโควิดใช่ไหม และแบบข่าวลือต่างๆ คือแบบวุ่นวายมากสนุกมากงานนี้อีกงานหนึ่ง
แล้วงานสุดท้ายนะครับ ก็คืองาน Open House BU 2020 เราเป็น MC นะทุกคน ก็คือเป็นงานของรุ่นน้องปีหนึ่งรุ่นน้องก็จัดงานเหมือนเราเลย มีได้โปรเจกต์มาแล้วก็แข่งกันแล้วก็จัดงาน Open House ทีเนี้ย MC มันไม่พอเว้ยอาจารย์ก็ไปแบบไปถามเราว่าแบบเราสนใจทำงานให้น้องไหมแบบไปช่วยงานน้องหน่อยแล้วก็โอเคโอเคได้เลย งาน MC เราสู้อยู่แล้ว เป็นอะไรที่แบบดีต่อใจมาก เป็นงาน MC ที่ถือว่าเหนื่อยที่สุดแล้ว เพราะว่าแบบขึ้นหลายรอบมาก เข้าใจคำว่าเด็กมาเยอะไหม แล้วเราต้องแบ่งรอบอะแล้ว MC มี 4 คนที่แบบว่าเอาอยู่สนุกมาก 4 คนแบ่งกันรอบละ 2 เหนื่อยมากทุกคนแต่แบบสนุก คือได้แบบน้องรุ่นน้องเป็นเพื่อนเลยอะได้แบบมิตรภาพดีๆ ระหว่างรุ่นน้อง สนิทกันเยอะมาก เนี่ยก็คืองานที่เรารวบรวมกันมาแล้วว่าแบบเราทำงานมาเนี่ย2ปีเราได้ทำงานอะไรบ้าง ซึ่งเยอะมาก เป็นไงบ้างครับทุกคน เป็นประสบการณ์ของเราที่เราได้ทำงานมาตลอด 2 ปีของอีเวนต์ มันสนุกจริงๆนะ ทำงานอีเวนต์อ่ะ ก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับอีเวนต์มงเทพหรือว่าอะไรที่อยากรู้อีกในมงเทพหรือว่าอะไรก็ได้ถามมาเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ทุกคนรู้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ติดตามชีวิตซีรีส์เด็กอีเวนต์ได้นะครับ มี playlist อยู่นะครับ เจอกันครับ